นายประสิทธิ์ จันทร์ประสิทธิ์ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และนางสาวมลิกา จีนาคำ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือ โครงการศึกษาเพื่อการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ Smart City เพื่อศึกษาความเหมาะสมในการพัฒนาโครงการเมืองอัจฉริยะ Smart City ในพื้นที่เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนให้เป็นเมืองอัจฉริยะ มุ่งเน้นการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ด้านพลังงานอัจฉริยะ โดยการเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้พลังงานของเมือง หรือใช้พลังงานทางเลือก เป็นพลังงานสะอาด พัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ เช่น ติดตั้ง Smart Meter ติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้า และติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน Solar Rooftop โดย PEA มุ่งเน้นการบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพด้วยระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อยู่คู่กับชุมชนอย่างยั่งยืน มุ่งเน้นการเป็นระบบดิจิทัล พลังงานสะอาด พลังงานแห่งอนาคตสู่ประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้า ขับเคลื่อนการส่งเสริมพลังงานสะอาดอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ รองรับการเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้า ขับเคลื่อนสู่ Digital Grid and Green Energy ด้วย Smart Energy Smart Environment และ Smart Mobility